ประเด็นที่สองเราจะมาพูดถึงสาระย่อยอยู่3ประเด็นด้วยกันอินชาอัลลอฮ์ สาระย่อยนั่นก็คืออัตเตาฮีดฮุวันอัสลูฟินบะชัรตารีคียัน การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์การยืนยันว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างและเป็นการเคารพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่อดีตในยุคของนบีอาดัมในการเคารพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งมาถึงนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลาม ในยุคนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือยุคแห่งการอะไร การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ในยุคของนบีนูฮ์หรือโนอาห์ ก็มีการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นการให้เอกภาพเนี่ยมันมาตั้งแต่ประวัติศาสตร์ ในการเกิด ขึ้นของมนุษย์ และสาระประเด็นที่สอง อัตเตาฮีดฮุวันอัสลูฟินบะชัรฟิตรอตัน การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์การยืนยันผู้ทรงสร้าง และการยืนยันการเคารพต่อผู้สร้าง ถือเป็นฟิตรอห์ธรรมชาติที่มนุษย์ มีอยู่เดิม หมายถึงว่าสติปัญญาของมนุษย์ไม่มีใครสามารถที่จะหักล้างได้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนอกจากอะไร สติปัญญาของมนุษย์ ได้รับหลักความเชื่อที่ผิด แต่ถ้าหากว่าเขา พิจารณา คิดอย่างถี่ถ้วนไม่มีใครปฏิเสธพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบอกว่ามนุษย์เนี่ย ไม่มีที่มาที่ไป มนุษย์เกิดมาด้วยกับความบังเอิญโลกนี้เกิดมาด้วยกับความบังเอิญไม่มีใครพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเหมือนกับโทรศัพท์นี้ มันจะต้องมีผู้สร้างมันจะต้องมีคนสร้าง เหมือนกับไมโครโฟนนี้มันจะต้องมีอะไร คนที่ริเริ่ม เหมือนกับหมวกนี้มันจะต้องมีคนเย็บมันจะต้องมีช่างเหมือนกับเครื่องบินมันจะต้องมีช่างที่จะต้องประดิษฐ์ เรือดำน้ำประดิษฐ์เครื่องบินประดิษฐ์คอมพิวเตอร์ประดิษฐ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีผู้สร้างพี่น้องถึงแม้เราจะไม่รู้เรายืนยันว่ามันจะต้องมีผู้สร้าง เหมือนผมเนี่ย ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สร้าง ไมโครโฟนแต่ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีผู้สร้าง และจักรวาลล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราจะบอกว่ามาด้วยกับความบังเอิญกันนั้นหรือ ทั้งๆที่เราบอกว่าเนี่ยไมโครโฟน โทรศัพท์ หรืออุปกรณ์ที่มันซับซ้อนที่สุดที่มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์ยังยืนยันเลยว่านี่คือ ฝีมือของมนุษย์ และความซับซ้อนที่เหนือความสามารถของมนุษย์ล่ะพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจักรวาลดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ที่มันโคจร ในวงโคจรของมันด้วยกับความสมดุลด้วยกับการกำหนด เราปฏิเสธว่าไม่มีผู้สร้างเนี่ยสติปัญญา อยากถามว่าไปอยู่ไหนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน